สวัสดีครับ วันนี้พบกับอู่ช่างตองเหมือนเดิมครับผม คลิปนี้จะจะพาเพื่อนๆมาชมแปลงคลัตช์ อ่าเป็น Triton เครื่อง Mivec ก็คือเครื่อง สองจุดสี่ เป็น จะเป็นปีใหม่สุดของ Triton ตอนนี้ครับ จะเป็นเครื่อง Mivec คันนี้ อ่าบอกไงดี เดิมๆชุดปั๊มคลัตช์อ่ะ มันจะมาเหมือน เหมือนพวก All New Shape อ่ะ ปั๊มคลัตช์จะอยู่ข้างในเหมือนตัวนี้ อ่า อย่างนี้เลยของมันอ่ะ เนี่ยนะครับ ทีเนี้ยปัญหาปัญหาคือ อ่าลูกค้าพวก remap มาใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันจะเกิดทำให้คลัตช์ลื่น พอคลัตช์ลื่นเสร็จปุ๊บ ซึ่งคลัตช์ตัวเนี้ยอ่า ไม่ค่อยมีในท้องตลาดดีกว่า เป็นของ Triton Mivec เพราะว่า ด้วยที่ว่ามันเป็น flywheel สองชั้น สองชั้นนะ แล้วก็ชุดคลัตช์ หวีอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ค่อยเห็นในตลาด ส่วนมากจะเป็น flywheel สร้างแล้วก็แปลงเป็นหวี ดีแม็ก แต่อันเนี้ยของลูกค้าคันนี้นะครับ เขาสไลด์มาให้ทำ เขามีอ่าแปลงชุดคลัตช์มาอยู่แล้ว อันนี้เป็น หวีเดิมล็อก ล็อกให้เป็นชั้นเดียว แล้วก็ ใส่แผ่นผ้าผสม คันนี้แปลงเป็นหวีวีโก้ ทีเนี้ยพอเป็นเป็นหวีวีโก้ใช่ไหมครับ แรงกดมันแข็งแข็งขึ้นเป็นหวีสองชั้น ปั๊มเดิมอะครับ มันเป็นตัวแค่เนี้ยเดิมๆ ที่ที่อยู่ในในรถนะทีนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเดือนหนึ่งเปลี่ยนไปสองรอบ รอบหนึ่งก็ ครึ่งหมื่นได้นะ ก็ไม่ไหวก็คือมันเป็นปั๊มพลาสติกอะมันมันเล็ก มันสู้สู้แรงหวีคลัตช์ไม่ไหว ของเดิมมันก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะ เออ เราให้ดูกัน นี่ของเดิมจะอยู่อย่างเงี้ย ทีเนี้ย ที่ศึกษามาก็ เขาเรียกว่าไง คนทำคลัตช์รุ่นนี้น้อยน้อยเลยแหละ ก็เลยลองแปลงดูคันนี้ก็เป็นคันแรกเหมือนกันนะของของอู่เลย ก็แปลงเป็น แปลงเป็นคลัตช์กดแต่ด้วยด้วยด้วยที่ว่าพื้นที่พื้นที่มันมันน้อยมากก็คือ พื้นที่ตรงเนี้ยที่ที่ระหว่างอ่าก้ามปูฝาชีมันอยู่อะตรงเนี้ยมันน้อยมันตื้น แผ่นคลัตช์ก็ถึงตรงนี้ตรงนี้แล้วอะ แล้วระยะหวีอีกใช่ไหม คือพื้นที่มันน้อยทำยากก็เลยไม่รู้ว่าทำให้ ไม่ค่อยมีคนทำหรือเปล่านะแต่คลิปนี้ก็จะมาลองทำดู เป็น Triton Mivec คันนี้เป็นตัวสูง ก็จะมาดูพวกอุปกรณ์กันนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดอ่าปลอกประคองลูกปืน ชุดยึด อ่าลูกหมากก้ามปูก้ามปูลูกปืนกดคลัตช์ปั๊มคลัตช์นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพามาใส่คร่าวๆกันนิดนึงนะแล้วเดี๋ยว พามาดู อันนี้เราก็ทำ นี่นะครับ อันนี้ก็ จะทำเป็น จุดยึดก้ามปูกับ ลูกปืนใหม่ อันนี้ของ Triton Mivee นะ ก็จะคล้ายคล้ายกับ Oni Shape อะ แต่ด้วยพื้นที่มันต้อง แก้ไขพวกก้ามปูเยอะเยอะเลยแหละ ถึงจะให้มันใส่ได้ แล้วก็จุดยึดปั๊มคลัตช์ก็ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู ตอนติดตั้งกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับการแปลงคลัตช์ ชุดแปลงคลัตช์ของ Triton Mivee ครับ เครื่อง สองจุดสี่ ก็ฝากเป็นแนวทางพี่ๆที่ใช้ Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจก็ สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ Facebook อู่ช่างตองได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ